ข่าวทุกคนสำหรับวันนี้นะครับหลายคนส่งมาถึงอุ้มอิ่มแบบรัวๆนะครับหลังเฮียหน่อยเนี่ยออกมาไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่ามีการหลุดแบบฉากของหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกมาแบบนี้เลยครับทุกคนเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ส่งมาแบบรัวมากๆแต่อุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนคือไม่ได้มีโอกาสเข้าไปชมไลฟ์สดของเฮียหน่อยนะครับก็เลยไม่ทราบว่าเฮียหน่อยเนี่ยพูดอะไรบ้างในไลฟ์สดครับทุกคนแต่ว่าเราได้เห็นแค่รูปภาพต้องบอกว่าสวยแล้วก็ฉีกไปจากแบบเดิมมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนและคาดว่าก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนครับทุกคนตามคำติชมของ FC Fan Club นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีเวลาค่อนข้างกระชั้นชิดเนาะทุกคนสำหรับการวางแผนในเรื่องของแสงสีเสียงเวทีต่างๆครับทุกคนของสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่ทำออกมาได้ดีมากๆครับทุกคนเรียกได้ว่าว้าวสุดๆครับทุกคนสำหรับฉากแล้วก็การใช้จอ LED แบบเยอะมากแบบนั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่ของวงการหมอลำเลยก็ว่าได้ถือได้ว่าปีนี้ครับถ้าเป็นแบบนี้จริงๆก็ถือว่าฉีกออกไปจากแบบเดิมมากๆเลยนะครับทุกคนถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะคืออันนี้เป็นแค่ภาพกราฟิกครับทุกคนเป็นแค่ภาพ 3D เนาะยังไม่ได้แบบว่าเป็นของจริงนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะทุกคนออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับหากเราไปสังเกตคืนนี้วิ่งข่าวกระแสพยายามไปซูมแล้วนะทุกคนซูมแล้วซูมอีกสำหรับฉากเพราะว่าหลายๆคนแคปมาเนี่ยอันนี้เลือกภาพที่ชัดที่สุดมาแล้วครับทุกคนก็ต้องบอกว่าสวยงามนะแล้วก็รู้สึกว่าวิจิตรขึ้นนะครับมีการใช้ลวดลายไทยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นดอกไม้เนาะทุกคนเหมือนเป็นดอกไม้หรือกังหันอันนี้ต้องไปซูมดูใกล้ๆอีกทีนึงเพราะว่าวันนี้คือเสียดายมากๆเลยครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ไปถ่ายงานแล้วก็คือไม่ได้มีโอกาสเห็นหลายคนแคปมาอยู่ว่าวันนี้เฮียหน่อยมีการไลฟ์สดในเรื่องของฉากนะเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหมครับทุกคนก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปชมชัดๆแล้วก็เข้าไปฟังไม่ทันคือพยายามไปหาในตอแล้วก็คือไม่ได้มีช่วงที่เฮียแบบพูดถึงเรื่องฉากเลยนะครับก็มีแค่ข้อมูลเท่านี้จริงๆที่มาพูดกันเนาะแล้วทุกคนเลยครับชอบแบบสาวน้อยลำเพลินโชว์เดิมหรือว่าชอบแบบลายวิจิตรแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาก็แล้วกันครับทุกคนซึ่งวันนี้แอบไปเห็นนะที่หลายคนแคปมาก็จะเป็นคอมเมนต์ที่มันติดมาด้วยเนาะบางคนก็บอกว่าขอเป็นแบบจอเยอะๆเหมือนเดิมได้ไหมครับเฮียนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าอยากชอบแบบคล้ายๆเดิมมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับทุกคนซึ่งบางคนเนี่ยก็ชอบแบบที่เฮียเอามานำเสนอในวันนี้นะครับทุกคนที่เราไปอ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนแบบว่าแคปติดออกมานั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ถูกจับจ้องมากๆครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะเป็นหมอลำปีแรกและมาแรงสุดๆครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหติดทุกโพลนะเวลาที่แบบว่ามีคนเปิดโหวตเข้ามาครับทุกคนว่าปีนี้หมอลำวงไหนที่คุณชอบมากที่สุดปีนี้หมอลำวงไหนที่มาแรงมากที่สุดนะครับปรากฏว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นหมอลำปีแรกครับทุกคนที่ไต่อันดับขึ้นมาครับเอาเป็นว่าให้อยู่ในอันดับที่ 1-7 เลยก็ว่าได้ครับทุกคนที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบนะครับด้วยการนำเสนอด้วยของบอสโจแล้วก็เฮียหน่อยเนาะกับการทำโชว์แล้วก็แสงสีเสียงฉากอะไรต่างๆคือมันล้ำสมัยไปหมดแล้วก็มีตัวดึงดูดนะทุกคนในฤดูกาลที่แล้วนั่นก็คือน้องหมิวรัชดาพรครับทุกคนนางยักษ์ของเราก็คือเปรี้ยงมากๆกับแรงรักพระอภัยมณีครับทุกคนก็เลยทำให้ หลายวงเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวสาวน้อยลำเพลินโชว์เช่นเดียวกันครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าการบริหารงานคือไฟแรงมากๆทั้งบอสโจแล้วก็ทั้งเฮียหน่อยนะครับผสมผสานกันออกมาได้อย่างลงตัวสุดๆในเรื่องของเฮียหน่อยเนี่ยก็เป็นคนที่ละเมียดละไมอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนกับการทำฉากอะไรต่างๆหรือว่าการวางแผนในเรื่องของโชว์ต่างๆในส่วนของบอสโจโยมนินก็ในเรื่องของโซเชียลก็คือแข็งมากๆครับเพราะฉะนั้นพอเขามารวมตัวกันแล้วเนี่ยทำให้สาวน้อยลำเพลินโชว์คือโอ้โหขึ้นแท่นมาเป็นหมอลำอันดับต้นๆของเมืองไทยเนี่ยได้ไม่ยากเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะก็ต้องชื่นชมจริงๆนะและปีนี้ก็ต้องมารอติดตามกันครับทุกคนฉากของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยครับทุกคนว่าจะออกมาเป็นยังไงครับเพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเครือเดียวกันแล้วก็อุ้มคิดว่านะไม่น่าจะทิ้งห่างในเรื่องของฉากแสงสีเสียงอะไรต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นคนละแบบไปเลยก็ได้เนาะทุกคนอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งในฤดูกาลหน้าเพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเป็นหมอลำที่ต้องบอกว่าเฮียหน่อยกับบอสโจครับทุกคน2หัวคิดใช่ไหมครับและเฮียหน่อยเนี่ยเขาฉากเขาแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการอยู่แล้วครับทุกคนในทุกๆฤดูกาลแล้วก็พิสูจน์ฝีมือมาให้เห็นแล้วกับอีสานนครศิลป์นะครับแล้วก็ปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เชื่อว่าจะเป็นแนวทางของเฮียหน่อยอย่างแน่นอนสำหรับการทำฉากในปีนี้แล้วก็ในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับเชื่อว่าจะล้ำสมัยเนาะแล้วก็จะอวกาศมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับทุกคนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงในฤดูกาลหน้าและซึ่งพรุ่งนี้นะครับเขาจะมีการออดิชั่นศิลปินแล้วนะทุกคนก็คือใครที่จะมาสมัครอะไรต่างๆพรุ่งนี้รอส่องนะทุกคนสำหรับดาวดวงใหม่หรือว่าเพชรเม็ดใหม่ที่จะมาประดับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เห็นบอกว่ามีคนทักเข้ามาสมัครกันเต็มเลยพรุ่งนี้มีบอสโจโยมนินมีคุณเน็กนฤพลนะครับแล้วก็อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนน่าจะเป็น commentator ครับทุกคนที่ดูเหล่าบรรดาศิลปินใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็จะเป็นการสกรีนก่อนหรือว่าการเข้าไปฟังเสียงอะไรต่างๆนั่นเองครับทุกคนแน่นอนมีพี่เน็กด้วยนี่ศิลปินจากแกรมมี่ครับทุกคนไปดูไปโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรไปเป็น commentator เองเลยก็น่าติดตามมากๆครับทุกคนเพื่อเฟ้นหาเพชรเม็ดใหม่ครับทุกคนที่จะมาประดับวงการหมอลำเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ส่งกำลังใจไปให้พ่อโจอุ๋งอิงจริงๆเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับก็ทำงานเต็มที่จริงๆและวันนี้เขาก็ไปออกรายการหลายรายการมากๆและพรุ่งนี้ครับทุกคนก็ต้องไปเป็น commentator หรือว่าเข้าไปเฟ้นหาดาวดวงใหม่ที่จะเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์อีกเรียกได้ว่าพ่อลูกคู่บุญเนาะทำงานกันโอ้โหหนักหน่วงจริงๆครับทุกคนเหมือนที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบอกวันนี้นะว่าพ่อโจแอนใส่ร้านงานหลาหลายพอเราบริเตนหนูเลยบอนะ <laughs> น่ารักมากนะทุกคนวันนี้ก็ เป็นกำลังใจให้กับพ่อลูกคู่บุญนะครับ แล้วก็วันนี้เอาฉากของสาวน้อยลำเพลินโชว์มาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนเลยกันแล้วกันนะครับ และทุกคนเลยครับชื่นชอบหรือเปล่าครับทุกคนเนาะสำหรับฉากแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคือติชมกันได้อุ้มข่าวกระแสเชื่อว่าเฮียหน่อยเนี่ยเขาเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของแฟนคลับอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามีการปรับปรุงแก้ไขได้แน่นอนครับทุกคนสำหรับฉากแสงสีเสียงนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นหมอลำแถวหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แบบนี้นะครับก็จะฟังเสียง FC แฟนคลับเนี่ยค่อนข้างมากเนาะเพราะว่าเขาก็ได้แรงสนับสนุนจาก FC แฟนคลับจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองครับก็ต้องมารอติดตามว่าจะยังไงครับทุกคนเนาะตรงสเปคตรงใจของใครหลายคนหรือเปล่า สังเกตดูแล้วนะมีลายกระหนกเพิ่มมากขึ้น จออาจจะน้อยลงนะครับถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีดอกไม้อยู่ข้างบนก็เป็นอะไรที่เลิศนะทุกคนแล้วก็เป็นอะไรที่อลังการนะสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะทุกคนก็อาจจะแบบว่าอยากจะให้ฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบเปลี่ยนโฉมไปเลยหรือเปล่าเนาะจากที่แบบว่าล้ำๆมาในปีที่แล้ว ปีนี้ก็อาจจะเป็นแบบเปลี่ยนโฉมเป็นลายกระหนกเลยแบบวิจิตรการตาเลยแบบเนี้ยก็เลิศนะก็อยากจะชมก็อยากจะดูเหมือนกันใช่ไหมครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝาก FC แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มข่าวกระแส แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ feedback เลยที่ได้ส่งมาถึงอุ้มข่าวกระแสทั้งแฟนเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับรวมถึงช่องทางต่างๆ วันนี้มีคนมาคอมเมนต์ด้วยหลายช่องทางมากๆ ก็คืออยากจะให้อุ้มข่าวกระแสพูดถึงเรื่องนี้เนาะก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะ สวยงามนะสำหรับอุ้มข่าวกระแสนะ แต่ต้องมารอติดตามดูกันอีกนะครับแต่ว่าอยากจะให้เพิ่มจออีกนิดนึงนะทุกคนเพื่อที่จะให้ความเวอร์วังเนาะสำหรับเฮียหน่อยเชื่อว่าเขาปรับเปลี่ยนได้แน่นอนอยู่แล้ว ให้ลงตัวที่สุดนั่นเองนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้เฮียหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ